Redmi Note เก้า มือถือรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในซีรีส์ Note ที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู ตัวใหม่อย่าง Helio จี แปดสิบห้า และแบตเตอรี่ที่อึดขึ้น มา วี เอส เปรียบเทียบสเปคกันกับตัว Redmi Note แปด ที่เป็นรุ่นเก่าในซีรีส์เดียวกัน แต่มีความดีงามตรงที่เก๋าและได้ราคาที่ถูกกว่า แถมได้แรมรอมที่มากกว่าด้วย สอง รุ่นนี้เนี่ยถ้าเราจะเอาไปเล่นเกม หรือจะเอาไปถ่ายรูป เราควรที่จะเลือกซื้อรุ่นไหน และสเปคสองรุ่นนี้มันต่างกันแค่ไหน เดี๋ยวเรามา preview สเปคคร่าวๆ ก่อนที่จะ วี เอส กันจริงๆ ในคลิปถัดไปกับผมนายแฟม let's go Redmi Note เก้า ครับกับ Redmi Note แปด ครับ สอง รุ่นนี้เป็นซีรีส์ Redmi Note เหมือนกันทั้งคู่เลยครับผม แล้วก็เป็นรุ่นที่ต่อยอดกันมาเป็นขั้นๆนะครับอ่ะ Redmi Note เจ็ด Redmi Note แปด แล้วก็ Redmi Note เก้า นั่นเองครับ Redmi Note เก้า เนี่ยเป็นรุ่นใหม่นะครับเพิ่งเปิดตัวมาล่าสุดสดๆร้อนๆเลยครับ หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจมากครับ ก็เลยทำให้หลายๆคนขอเข้ามาเยอะมากว่าเฮ้ยพี่ผมอยากให้มัน วี เอส กันน่ะกับตัวรุ่นเดิม เพราะรุ่นเดิมมันก็น่าสนใจมากนะ ตอนนี้ก็ยังขายดีมากครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในร้านค้า Shopee Lazada หรือร้านอื่นๆครับ คือถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่ามันขายดีแค่ไหนครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย เพราะว่าผมบอกเลยว่าเออราคาเริ่มต้นเนี่ยบางทีซื้อแค่ สามพัน กว่าบาท คุณก็สามารถได้ Redmi Note แปด ที่เอาไปใช้เล่นเกม หรือใช้ถ่ายรูปในการที่ได้เป็น Snapdragon หกหกห้า นะฮะ บอกเลยว่าสุดมากจริงๆ และหลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากครับว่า สอง รุ่นนี้เนี่ยสเปคมันต่างกันแค่ไหนครับ เอาเป็นว่าครับเรารวบรัดเลยครับ เราเริ่มต้นกันที่ในเรื่องของหน้าจอและการดีไซน์ โดยเราจะเริ่มจาก Redmi Note เก้า ครับ ตัว Redmi Note เก้า เนี่ยแน่นอนครับอัปเกรดสเปคขึ้นมาคนละขั้นกันเลยครับผมตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นครับ ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดห้าสาม นิ้วครับ โดย body หน้าจอตัวนี้ครับจะเป็นทรงที่โอ้โหแทบจะไม่มีขอบถ้าเทียบกับตัวรุ่นเดิมเนี่ยขอบจะเต็มหนาตามากกว่านี้เยอะมากครับ แต่ตัวนี้เนี่ยขอบเนี่ยถือว่าบางพอสมควรครับ ส่วนตัว Redmi Note แปด ครับได้ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วครับก็จะเป็นขนาดที่ถนัดมือหลายๆคนเนี่ยชอบเอาไว้เล่นเกมมากขนาดนี้นะฮะก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นได้ชัดเลยครับเรื่องของการดีไซน์นี่แหละครับหน้าจอเนี่ยตัว Redmi Note เก้า ครับจะเป็นการเจาะรูไว้มุมซ้ายบนครับส่วนตัว Note แปด ก็จะเป็นทรงตัว Infinity V Display ครับทรงติ่งหยดน้ำอันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่คนชอบนะครับทีนี้มาดูในด้านของความละเอียดหน้าจอครับความละเอียดเหมือนกันเลยครับ Full เอช ดี Plus ครับจอเป็น Panel ไอ พี เอส แอล ซี ดี เหมือนกันด้วย การครอบทับครับทั้ง สอง รุ่นนี้ได้กระจก Gorilla Glass ห้า มาทั้งคู่ครับก็จะเสริมความแข็งแรงได้ดีกันทั้งคู่เลย ต้องบอกว่าหน้าจอทั้งคู่เนี่ยเรื่องความละเอียดเรื่องของสีสันที่ออกมาครับถือว่าดีกันทั้งคู่เลยนะครับไม่ได้ต่างกันเลยนะ บางทีเนี่ยบางคนอาจจะชอบ Redmi Note แปด มากกว่าเพราะว่ามันได้ความสว่างที่มากกว่า ส่วนตัว Redmi Note เก้า มันก็จะได้ความคมชัดที่ก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับเอาจริงๆมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นเลยนะ ส่วนในด้านของน้ำหนักตัวเครื่องครับก็ด้วยความที่ว่า Redmi Note เก้า เนี่ยครับมันได้หน้าจอที่ใหญ่กว่าอยู่แล้วครับน้ำหนักมันก็ต้องเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วครับตัวนี้เนี่ย Redmi Note เก้า เนี่ยอาจจะหนักนิดนึงครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัมครับก็อาจจะถือได้สะดวกกว่าบางทีคนชอบน้ำหนักมากกว่า บางทีคนชอบน้ำหนักเบากว่าก็แล้วแต่คนนะส่วนตัว Redmi Note แปด เนี่ยหนึ่ง ร้อยเก้าสิบ กรัมก็ถือว่าเบาอยู่พอสมควรนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ต่างกันมาก มันต่างแค่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า กรัมเท่านั้นจ้ะ เอาจริงๆ ถ้าเทียบกันแบบเรื่องของจับขึ้นมาเนี่ย บางคนเนี่ยแทบแยกไม่ออกเลยฮะว่าไหนหนักกว่าไหนเบากว่า ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นฮะ ส่วนในเรื่องของซิมครับ ทั้งคู่ก็เป็นแบบ Dual SIM ครับ สามารถใส่ซิมได้ สอง สล็อตครับ และสามารถใส่ micro SD card ได้ครับผม พอร์ตการเชื่อมต่อครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้จะเป็น ยู เอส บี-C กันทั้งคู่ครับ แจ็ครูฟัง สามจุดห้า ก็มีมาให้กันทั้งคู่เหมือนกันครับ ส่วนการรองรับเพิ่มเติมครับ ความดีงามจะตกมาในฝั่งของ Redmi Note เก้า ครับ Redmi Note เก้า เนี่ยจะมีความดีงามตรง Bluetooth ที่ได้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดอย่างเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ครับ ส่วนตัว Redmi Note แปด ยังคงเป็น สี่จุดสอง อยู่เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ใช้ Bluetooth เยอะๆเนี่ยแนะนำเป็นในฝั่งของ Redmi Note เก้า จะดีกว่า ส่วน เอ็น เอฟ ซี ครับในฝั่งของ Redmi Note เก้า มีมาให้นะฮะในงบนี้นะครับคุณได้ เอ็น เอฟ ซี นะฮะถามว่า เอ็น เอฟ ซี เนี่ยมีผลต่อการใช้งานขนาดไหนเดี๋ยวเราจะทำพอดแคสต์ให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันครับแต่ถ้ามีมาให้เนี่ยบอกเลยว่าดีมากนะครับดีมากจริงๆเพราะว่าคือส่วนมาก เอ็น เอฟ ซี ที่รองรับมาให้เนี่ยมันจะอยู่ใน rate ราคา แปด เก้าพัน บาทจะเป็นส่วนมากครับในตอนตอนนี้ แต่ว่าในวินาทีนี้ครับ Redmi Note เก้า มีมาให้ถือว่าน่าสนใจเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่โอ้โห ครบครันจริงๆครับส่วนการทำงานอื่นๆครับอ่ะแน่นอนครับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ก็รองรับได้นะครับแล้วก็ จี พี เอส จี พี เอส มีมาให้เหมือนกันครับอ่าประมาณนี้เลยครับโดยรวมทั้งคู่ก็มีบางจุดคล้ายกันมีบางจุดแตกต่างกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนแล้วแหละครับระบบเซ็นเซอร์ครับทั้งสองรุ่นนี้เป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องเหมือนกันทั้งคู่นะครับไม่ต่างกันเลยครับแต่ความเร็วอาจจะต่างกันนะตรงนี้เดี๋ยวเรารอเครื่องจริงมาอีกทีหนึ่งแล้วกันครับตอนนี้ขอทาง Redmi โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะได้ซื้อเองแล้วจังหวะนี้ ทีนี้ครับเรามาดูกันที่ในเรื่องของการทำงานกันบ้างครับเดี๋ยวทั้งสองรุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับการรันด้วย Android ที่ต่างกันนะครับโดย Redmi Note เก้า เนี่ยจะเป็น Android สิบ ครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยและเป็นการครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบเอ็ด ด้วยนะครับส่วนตัว Redmi Note แปด เนี่ยเป็น เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันใหม่ก็จริงครับแต่ว่ายังคงความเป็น Android เก้า Pie อยู่เหมือนเดิมนะครับไม่แน่ใจว่าจะมี plan อัปเกรดเป็นตัว Android สิบ หรือเปล่านะครับต้องรอดูกันอีกทีนึงทีนี้มาดูในด้านของ ซี พี ยู หรือการเล่นเกมครับต้องยอมรับเลยว่า ซี พี ยู เนี่ยต่างกันขั้วต่อขั้วเลยครับแต่ในด้านของการทำงานหรือ performance ที่ออกมาเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันพอสมควรเลยครับโดยในฝั่งของ Redmi Note เก้า ครับจะมาพร้อมกับตัว MediaTek Helio จี แปดสิบห้า Octa Core ครับผลิตด้วยสถาปัตยกรรม สิบสอง นาโนเมตรครับเป็นแบบ Octa Core แน่นอนครับความเร็ว clock speed สูงสุด สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์นะครับส่วน จี พี ยู จะเป็น Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง ถ้ามาเปรียบเทียบกับตัว Redmi Note แปด ครับเริ่มต้นที่ ซี พี ยู ครับจะเป็นตัว Snapdragon หกหกห้า Octa Core ครับผลิตด้วยสถาปัตยกรรม สิบเอ็ด นาโนเมตรครับมีความผลิตด้วยสถาปัตยกรรมที่ดีกว่าในฝั่งของตัว Redmi Note เก้า นะครับแต่ว่าเอาจริงๆ performance ที่ออกมามันก็ถือว่าใกล้เคียงกันอยู่พอสมควรครับแน่นอนว่าเป็นแบบ Octa Core ครับแล้วก็ Clock Speed สูงสุดเท่ากันเลยครับ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ส่วน จี พี ยู เนี่ยจะเป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ ครับหลายๆคนน่าจะรู้พิษสงตัว Snapdragon หกหกห้า ดีอยู่แล้วครับว่าเล่นเกมได้ดีอยู่แล้วครับเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยโอ้โห ใครที่คิดว่าจะซื้อรุ่นนี้ไว้เล่นเกมโดยเฉพาะบอกเลยว่าตอบโจทย์อยู่แล้วครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันซื้อได้แล้วก็อยู่ใน rate ราคาที่เริ่มต้นเพียงแค่ สามพัน กว่าบาท ถ้าเอาในด้านของความคุ้มค่าเลยนะ ผมว่า Redmi Note 8 ถ้าจะเอาไปเล่นเกมโดยเฉพาะก็ได้นะ แต่คุณก็ต้องมองที่อย่างหนึ่งว่าตัวนี้เนี่ยการจัดการระบายความร้อนอาจจะไม่ถึงกับดีมาก แต่ว่าก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่าอาจจะเป็นข้อสังเกตได้ว่าถ้าใครที่คิดว่าจะเอาไว้เล่นเกมและเล่นนานๆเนี่ยอาจจะมีความร้อนเข้ามาพอสมควร แต่ในฝั่งของ Redmi Note เก้า นะครับอ่าตัวนี้ความร้อนมันไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเป็น MediaTek นะฮะด้วยความที่เป็น MediaTek เนี่ยความร้อนมันจัดการดีอยู่พอสมควรนะครับ มันจะเน้นหลักที่ว่าประมวลผลได้กลางๆครับ ก็ไม่ได้เร็วปื๊ดป๊าดขนาดสู้ Snapdragon หกหกห้า ได้ แต่มันจะดีกว่าตัว Realme หก ไอ แน่นอนครับ เพราะว่ามันเป็น ซี พี ยู ที่ใกล้เคียงกันแต่อัปเกรดจากตัว Realme หก ไอ มานะครับ ใครที่เคยใช้ Realme หก ไอ เนี่ย ถ้าอยากจะได้เป็นตัวนี้เนี่ย ผมว่าตัวนี้มันดีกว่าตัว Realme หก ไอ มาพอสมควร แต่ไม่ได้ต่างกันขนาดที่พอแบบ เฮ้ย จะเอาไปเล่นเกมแล้วเปรียบเทียบกันถึง frame rate ต่อ frame rate เนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะได้แบบเออเน้นการเล่นเกมที่ดีกว่าตัว Realme หก ไอ ขึ้นมาเป็นอีกขั้นหนึ่งเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งได้เลยนะครับ ใครที่ชอบสไตล์ของ MediaTek เนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าผมแนะนำนะ เออเล่นเกมก็ได้นะครับ แล้วก็การจัดการระบายความร้อนก็ดีด้วยนะครับในฝั่งของ MediaTek นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ไปตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันครับ แต่ว่าราคาเริ่มต้นมันอาจจะสูงนิดนึงครับ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดเรื่องของแรมกับรอมอีกทีนึงแล้วกันครับ ช่วงท้ายๆนะครับ ตอนนั้นก็จะแนะนำถึงราคาด้วย ทีนี้ครับเรามาดูกันที่ในเรื่องของกล้องกันบ้างครับ โดยในฝั่งของ Redmi Note เก้า ครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังหมด สี่ ตัวนะครับ และลักษณะจริงๆเนี่ยมันเหมือนกับตัว Redmi Note แปด เด๊ะๆนะเหมือนกันแบบก๊อปกันมาไหมก็น่าจะใช่แล้วแหละฮะผมว่า เพราะว่าตัว Note เก้า และ Note แปด ครับ ตัวหลักให้มาที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเหมือนกันครับ รูรับแสงก็เป็น เอฟ หนึ่งจุดแปด เหมือนกันด้วยนะครับ คือไม่ต่างกันเลยครับ บวกมากับเลนส์ Ultra Wide เหมือนกันอีกต่างหากครับผม แล้วก็ให้ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลเหมือนกันด้วยนะครับ และมีเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลมีมาให้กันทั้งคู่ สอง ตัวเลยครับ ส่วนการถ่ายวิดีโอตัวนี้ครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้ดูมากครับผมอ่าเราเห็นว่า Redmi Note เก้า เนี่ยมันมีดีมากครับ มันมีดีจริงๆครับ เรื่องของภายนอกมันมีดีครับ แต่เรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ย จุดนี้เนี่ยให้เป็นข้อสังเกตเลยครับว่า Redmi Note เก้า ครับ ถ่ายเต็มที่ครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมเท่านั้นจ้า เออ คือถ้าเอาดีๆหน่อย หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมก็ยังโอเคอยู่นะ ผมว่าก็ยังโอเคนะ เออ เอาไว้ถ่าย slow motion ได้ก็ยังดีอยู่ แต่ เออทำไมมันได้แค่นี้อ่ะ เออ อันนี้ก็แบบแอบรู้สึกว่า เออ มันแบบ ไม่ค่อยเหมาะกับการถ่ายวิดีโอเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว Redmi Note เก้า นะครับ แต่ในฝั่งของ Redmi Note แปด บ้างล่ะ ตัวนี้ครับ โฟร์ เค ครับผม โอ้โห สุดจัดจริงๆครับ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ครับ ถึงเซ็นเซอร์มันอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับตัวรุ่น แปด เก้าพัน หนึ่งหมื่น ขนาดนั้น แต่มันได้ โฟร์ เค เนี่ยถือว่าโอเคมากเลยนะ เอาไว้ถ่ายเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ก็โอเคมากๆครับ และได้ สามสิบ เฟรมด้วย และที่สำคัญได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec กันไปเลยทีเดียวครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่โหดกว่าตัว Redmi Note เก้า ไปอีกขั้นหนึ่งเลยฮะ เออ นะครับ คือถ้าในฝั่งของ Redmi Note แปด ได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ผมก็ว่า เอ้ย ถือว่าสุดแล้วนะ เออ หนึ่งพันแปดสิบ พี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเนี่ย เออ แต่ว่า โอ้ Redmi Note เก้า หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมเนี่ย มันแบบ มันเบมากครับ มันเบจนแบบ เฮ้ยทำไมไม่ให้ โฟร์ เค ไปเลย หรือไม่ให้ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมไปเลย แต่มันก็แบบเสียดายอยู่นะฮะ เออ เสียดายอยู่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่คนจะเอาไปใช้งาน บางคนอาจจะไม่ได้ถ่าย โฟร์ เค ใช่ไหมล่ะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอก็ต้องดูกันที่ตรงนี้แนะนำให้ดูไว้นะครับ เออ ดูไว้ หรือถ้าใครไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ ทีนี้ครับเรามาดูกันที่เรื่องของกล้องหน้ากันบ้างครับ โดยกล้องหน้าหรือกล้องเซลฟี่เนี่ย เอาจริงๆมันก็คล้ายๆกันเลยครับ แทบไม่ได้ต่างกันเหมือนเดิมฮะ กล้องหน้าเนี่ยทั้งคู่เป็นแบบ สิบสาม ล้านพิกเซลเหมือนกันครับ รูรับแสงเนี่ยจะต่างกันหน่อยครับ โดยในฝั่ง Redmi Note เก้า ครับจะอยู่ที่ เอฟ สองจุดสาม ครับผม ส่วนในฝั่งของ Redmi Note แปด จะอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ ค่า f-stop เนี่ยความแบบละลายหลัง แล้วก็ความที่อยู่ในที่มืดเนี่ยผมว่า Redmi Note แปด จะมีความดีงามมากกว่านะครับ อันนี้คือส่วนตัวนะ ยังไม่ได้ทดลองการใช้งานจริงๆ แต่ว่าผมว่า Redmi Note แปด เท่าที่ผมเคยใช้มานะ ผมว่าโอเคเลยแหละ เออ นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมารอดูเครื่องจริงๆอีกทีหนึ่งนะครับ ดูตัวนี้ไปบางคนอาจจะตัดสินใจได้แล้วนะฮะว่าเราไว้ใช้งานตัวไหนบ้างนะครับ ส่วนการถ่ายวิดีโอก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ กันทั้งคู่ครับ ทีนี้ครับเรามาดูจุดเด่นของตัว Redmi Note เก้า กันดีกว่าครับ เมื่อกี้เราเพิ่งด่าไปฮะ เรามาดูจุดเด่นกันบ้างครับอ่ะ Redmi Note เก้า ครับมาพร้อมกับแบตที่อึดกว่าตัว Redmi Note แปด อยู่แล้วครับ เพราะตัวนี้ให้ความจุอยู่ที่ ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับ และเป็นความจุเดียวกันกับตัว Redmi Note เก้า เอส เลยครับ เอาจริงๆเนี่ย คือถ้าใครที่เคยใช้ Redmi Note เก้า เอส เห็นการรีวิว Redmi Note เก้า เอส เยอะๆเนี่ย ผมว่า Redmi Note เก้า ตัวนี้เนี่ยใช้งานได้อึดแล้วก็นานมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับการที่ใช้เป็นตัว MediaTek ด้วยนะครับ และ MediaTek เนี่ยไม่ค่อยกินแบตขนาดนั้นด้วยนะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าตอบโจทย์สายเกม แล้วก็สายการใช้งานนานๆนะครับ ทั้งวันเนี่ยอยู่ได้อยู่แล้วฮะ และแถมสำคัญครับให้ fast charge มา สิบแปด วัตต์ครับ ก็เป็นมาตรฐานทั่วไปครับ แต่ว่ามีความดีงามเพิ่มมานิดนึงครับ มี Revenge Charging มาให้ด้วยครับ ตัวนี้จะมีการที่ว่าเราสามารถชาร์จได้กับคนอื่นได้ เป็น power bank ให้กับคนอื่นได้นะครับ เสียบเป็น Type C เหมือนกัน ตูดต่อตูดอะไรแบบนี้เนี่ย โอ้โห ชาร์จได้กับคนอื่นได้สบายเลยครับ ซึ่งก็แน่นอนว่ามีโหมดนี้มาด้วยเนี่ยในฝั่ง Redmi Note แปด ไม่มีนะจ๊ะ และได้ความเร็วถึง เก้า วัตต์ด้วยนะครับ ส่วนในฝั่ง Redmi Note แปด ครับ ความจุแบต สี่พัน มิลลิแอมป์ครับ อาจจะดูน้อยนิดนึงนะสำหรับบางคนครับ แต่ว่าถ้าไปใช้งานจริงๆ ก็ถือว่าอยู่ได้นานอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับ ถ้าเล่นเกมเนี่ยก็เต็มที่ก็ไม่กี่ชั่วโมงเองฮะ ส่วน fast charge หรือชาร์จเร็วก็เหมือนกันเลยครับ สิบแปด วัตต์ คือโดยสรุปแล้วเนี่ยเรื่องของการ vs กันทั้ง สอง รุ่นนี้เนี่ยมันจะสรุปครั้งเดียวไม่ได้ดูแค่สเปคอย่างเดียวไม่ได้ครับ เรามาดูที่กระเป๋าเงินของเราก่อนว่าเรามีงบกันที่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันดีกว่าครับว่าราคาเริ่มต้นที่เปิดตัวของ Redmi Note เก้า เนี่ยมันเปิดตัวมาเท่าไหร่ Redmi Note เก้า ครับเขาเปิดตัวในประเทศไทยครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เป็นตัวที่ได้แรมเพียงแค่สามกิกเท่านั้นครับ รอม หกสิบสี่ ครับผม อันนี้ก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่การใช้งานของแต่ละคนแล้วนะฮะ เอาจริงๆแรมสามกิกรอมหกสิบสี่ถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกัน ก็เล่นเกมได้ดีเหมือนกันครับ แต่ถ้าเทียบกับตัว Redmi Note 8 ที่ได้แรมรอมเยอะกว่าเนี่ย ผมว่า Redmi Note 8 ถ้าใครเน้นเรื่องแรมรอมที่เยอะกว่าเนี่ย Redmi Note 8 อาจจะตอบโจทย์มากกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูอีกราคาหนึ่งของตัว Redmi Note 9 ครับ ตัวนี้จะเป็นแรมสี่กิกรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม ตัวนี้ครับก็จะเป็นราคาที่สูงหน่อยนะครับ แต่ได้แรมรอมเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะครับ ก็อย่างที่ว่าว่าถ้ามีงบหน่อยและอยากได้แรมรอมขึ้นไปเยอะกว่านี้ ถ้าอยากจะได้เป็นตัว Redmi Note 9 นะ ก็จัดเป็นตัว หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้ามีงบนะ ทีนี้ครับเรามาดูที่ตัวที่ผมบอกได้เลยว่าผมอยากอวยมากครับ เพราะว่ามันได้ราคาเริ่มต้นที่ถูกมากจริงๆนะ เออ ถ้าไปดูใน Shopee ถ้าไปดูใน Lazada เนี่ยผมบอกเลยว่า คือแล้วมันมีโปรโมชั่นบ่อยมากด้วยนะ เออ ผมบอกเลยว่าถ้าเราจะซื้อในออนไลน์เนี่ยคุ้มจริงนะฮะ แต่ถ้าซื้อร้านค้าทั่วไปผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ แต่ถ้าซื้อออนไลน์จริงๆนะ คุ้มมากจริงครับสำหรับ Redmi Note 8 ครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าจะต้องแยกออกมาเป็นราคา Official แล้วก็ราคาออนไลน์ทั่วไปนะครับ มันจะมีร้านค้าออนไลน์ที่ขายใน Shopee ทั่วๆไปหรือร้านค้าออนไลน์ที่ขายใน Lazada ตัวนั้นเนี่ยมันจะได้ราคาที่ถูกกว่าและได้ประกันศูนย์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ข้อมูลต่างๆ ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ใต้คลิปไว้ให้นะครับ เผื่อใครอยากจะไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและอยากได้เครื่องนี้ก็ซื้อได้เลยเหมือนกันนะครับ Redmi Note 8 ครับ จะเริ่มต้นตัว แรม สามกิก รอม สามสิบสอง นะครับ ตัวนี้ครับราคาในออนไลน์ทั่วไปถ้าร้านเขาขายหรือร้านมีนะฮะ ต้องย้ำอีกรอบนึงว่าถ้าร้านมีนะครับ หรือบางที Official เขาอยากจะขายเขาก็เอามาขายครับ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าบางทีผมทิ้งลิงก์ไปเดี๋ยวไปเช็คข้อมูลเอาเพิ่มแล้วกันเนาะ ตัวนี้เนี่ยตอนนี้นะครับณวินาทีนี้เนี่ยถ้าเราซื้อได้ก็ราวๆประมาณ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นครับสำหรับแรมรอมขนาดนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะได้ความดีงามตรงราคาถูกนี่แหละครับ สามพัน กว่าบาทครับ บางร้านขายเริ่มต้นเนี่ยเท่าที่ผมเคยเห็นนะ ตอนที่มันยังไม่มีโควิดครับ ตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าราคามันถูกมากจริงครับ แต่พอมีโควิดมาเนี่ยโอ้ราคาเพิ่มขึ้นเยอะครับ <laughs> ตัวนั้นเนี่ยเคยขายประมาณ สามพันห้าร้อย บางที สามพันเก้าร้อย อะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปเช็คดูได้ หรือบางที flash sale ในอ่า Xiaomi Official Store เนี่ยก็มีถูกกว่านี้ก็มีเหมือนกันฮะ แต่ว่าจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ขายทั่วไปตามร้านค้าทั่วไปเลยครับ ได้แรมสี่กิก รอมหกสิบสี่ ครับ ตัวนี้ราคากลางๆจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ บางร้านอาจจะขายประมาณ สี่พันหกร้อย สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันสี่ร้อย สี่พันสามร้อย อะไรแบบนี้เนี่ยไม่เกินนี้ครับ ถ้าร้านไหนขายเกินนี้ผมว่าเอาจริงๆไปเลือกร้านทั่วไปดีกว่านะครับ เออ ถ้า Official ขายเกินนี้ผมว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับ อ่า ส่วนมากก็จะ rate ประมาณนี้แหละฮะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปไปศึกษาข้อมูลเอาละกัน ส่วนถ้าอยากจะได้เป็นตัวที่คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้ที่ผมแนะนำไปได้แรมสี่นะคุณ แล้วก็ได้รอมถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก ตัวนี้ครับ ราคาจะอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทครับผม แต่จะไม่เท่ากับตัว Redmi Note 9 ครับ จะอยู่ที่เราประมาณ หกพันหนึ่งร้อย บ้างแหละ หกพันสองร้อย หกพันสามร้อย นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกัน เพราะว่าบางคนมาถามเยอะครับพี่ผมหาร้านไม่เจอไม่ทิ้งลิงก์ไว้วะอะไรแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวหาให้ก็ได้เออโอเคครับผมตามนั้นก็นี่แหละครับ Redmi Note 8 มันก็จะมีความดีงามตรงนี้แหละว่ามันมีหลากหลายขนาดให้เลือกและมันเปิดตัวมานานด้วย แล้วก็แน่นอนทุกร้านที่มีครับเป็นประกันศูนย์ไทยแน่นอน ถ้าให้แนะนำจริงๆนะเช็คด้วยนะว่าร้านนี้ขายเยอะหรือยังหรือบางร้านอาจจะแบบเออไม่บอกว่าเป็นประกันศูนย์เนี่ยผมว่าให้เขาบอกด้วยนะจะดีที่สุดนะครับอ่าประกันศูนย์ไทยแน่นอนครับสิบห้าเดือนเต็มอันนี้เนี่ยจะดีมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะจ๊ะและนี่แหละครับอ่ะคือทั้งหมดของการ วี เอส กันครับระหว่าง Redmi Note เก้า และ Redmi Note 8 นะครับอ่ะก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับที่ดูคลิปวันนี้จนจบถึงวินาทีนี้ถ้าใครชอบเนี่ยยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เลยที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆกันด้วยครับเอาจริงๆถ้าอยากสนับสนุนให้มีคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้อีกนะครับแนะนำจริงๆครับกดดูข้อมูลลิงก์ใต้คลิปครับยิ่งกดเยอะๆผมยิ่งชอบครับผมอ่ะขอบคุณทุกคนมากๆครับผมเป็นการสนับสนุนที่ดีมากถ้าทำนะครับและก็ที่สำคัญเลยครับถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอยากอ่านศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอยากดูสเปคที่จริงๆจังๆที่แบบรายละเอียดเยอะๆหน่อยเดี๋ยวเราทิ้งข้อมูลนี้ไว้ใต้คลิปนะครับเข้าไปดูได้ที่ เว็บ ZIXZESTER ดอท คอม ได้เลยครับและติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตข่าวต่างๆก็ได้ที่เว็บ ZIXZESTER ดอท คอม และก็ Facebook Fanpage ZIXZESTER นะครับ ซี ที ZIXZESTER นั่นแหละครับและนี่แหละครับคือทั้งหมดของคลิปการ วี เอส กันระหว่าง Redmi Note เก้า และ Redmi Note 8 เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีการ วี เอส กันระหว่าง Redmi Note เก้า และ Realme หก ติดตามกันต่อไปได้เลยครับแล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ See you again ทุกคนครับใครชอบมันๆแบบนี้อีกติดตามบ่อยๆเลยนะแล้วเจอกันจ้าสวัสดีครับ